สวัสดีค่ะ
เป็นไงพี่ต้อมเป็นไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน
สบายดี
Official ค่ะ อุ้ยพ่อไอ้หยังขนาดคืองามเด้อค่ะพ่อ
<laughs> อย่าเข้าใจผิดเด้อน้องอุ้ม อันนี้เดี๋ยวกำลังสิเบิ่งอยู่ว่า มันสิเป็น มันสิเป็นปีกหรือจะเป็นกระบังหรือจะเป็นหยังเบิ่ง
<laughs>
นี่มันสิเป็นจังซี่บ่
ป้าด
กำลังสิเบิ่งอยู่ว่า
อันนี้ต้องใส่ในโชว์พ่อแน่ๆเลยแม่นบ่ค่ะ
<laughs> ให้พี่น้องได้ติดตามว่าโชว์ยังเนี่ย
<laughs>
โอ้ยของแต่กำลังสิประกอบ
สวยมากๆเลย
โครงสร้าง เห็นว่าลูกมัน
พ่อเฮ็ดเองเลยบ่ค่ะนี่
อันนี้ก็คือ ใส่คำว่าเป็นผู้ปาดให้เขา
เป็นผู้ปาด
<laughs> ผู้ตัดผู้ปาดวันนี้ก็สิมาเฮ็ดโครงแต่ว่าส่วนประกอบอ่าส่วนนี้ก็แม่นมีผู้เฮ็ดอยู่
ค่ะ
อ่าอันนี้เพราะว่าเจ้าของก็สิเป็นผู้ผู้ปาดตามแบบจักสิตรงบ่ตรงบ่ฮู้เด้อมันก็แล้วตั้งแต่แบบมา
<laughs>
แต่ว่าเบิ่งในสายตามันก็คือเป็น <laughs> กำลังเบิ่งอยู่ว่ามันเขาเฮ็ดเทียงเฮ็ดเอียงเด้ มันตาเขาเอียงแล้วพวกเขาเขียน
<laughs>
ผู้ตัดกับเฝ้าตัดโดยแม่มือนั่นไหม นี่ล่ะ
ผู้ใดเป็นคนตัดก็ค่ะพ่อ
เจ้าของนี่ละ เป็นคนตัด
<laughs> แต่ละสัน
ใช่ล่ะ นี่ นี่ดิ
อ่าอ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยป๊าด
นั่นดิเขาสิไต่ขึ้นไป อันนี้พ่อแม่นอาวุธของช่วยเจ๋ง <laughs> อาวุธของช่วยเสื้อเจ๋งงานอ่าในไส้อิ๋วไหมพระไตรปิฎกเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า
ค่ะ
อาวุธใบพัด แต่ว่ากำลัง ขึ้นหาอยู่ครับเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่นี่ มาปรับใส่ว่า เขาหยิจับใส่อะไรหนึ่งมันจะยกง่าย เบาแล้วก็เก็บง่ายจะแข็งแรงแล้วก็อายุใช้ได้
ค่ะ
ไม่ต้องเอามากมายแค่หนึ่งปีก็จบแล้ว ส่วนมากก็หนึ่งฤดูกาล ให้ระวังของพังครับอ่า อ่า อุปกรณ์มันโอเคใส่ได้ ทุกมือนี่มันว่ากล้าใส่เกินสองปีหรอกสองปีเขาก็ ปั๊มไปอะไรนะปีเดียวแล้ว
แม่นค่ะ เปลี่ยนทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะคะพ่อค่ะ
ใช่ใช่ นี่กำลังเบิ่งอยู่ว่า นี่ครับ
พ่อลงมือเองเลยนะคะพี่น้องค่ะ
เอาเหล็กมากำลังสิว่ากำลังสิเก็บวิธีการ การการครับ
ละเอียดทุกอย่างทุกขั้นตอนนะคะ พ่อลุยเองเลย
สร้างต้อมเพิ่นนั่น อันเล็กอันนั้นนอดดอกจากกัน หลายคนหลายใส่ หลายคนหลายใส่หลายไม้ เราจะภาพอย่างนี้ เวลายกขึ้นมันจะเบา เพราะว่าอันเก่ามันเขาใส่เล็กหนักเกินไป หนักเกินไปครับไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ถ้าหนักเกินไปมันก็ เวลายกเวลาเก็บเก็บเนี่ย เก็บดีเด้อญาติน็อตต้องเอาออกเบิดเด้ออันตรายซ้ำฟังกับดักรถล้อรถไฟ กำลังดู เชือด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  อืมตอนนี้ กำลังใส่วิวิจารณญาณในการทำเพราะว่า
ค่ะ
มันสิมีอยู่ทั้งเบิด พอบหลายอยู่ได้ปีนี้แต่ละเพลงมีพอบเกือบเบิดทุกเพลงเลยเพลงใหญ่ๆ
ค่ะ
เพลงโชว์เพลงใหญ่อะไรเป็นพอบพวก ที่เฮ็ดไว้อยู่ข้างในเราก็เฮ็ดแล้ว อันตราย หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สมายสามารถลงมาจบกลางตรงนี้ได้ไหม
วันมีทั้งหมดสิบสิบตัว
ตอน
ไม่เกี่ยว
ใครจะจบเนี่ยแมนตอนตอนที่ผู้หญิงสวน
ว้าว
ผู้หญิงจะสวนมาสองแปดใช่ไหมผู้หญิงสวนสองแปดสองแปดสามารถจะไหลลงมาถึงนี้ได้ไหม
<chuckles>
พร้อมที่จะบินเดี๋ยว
เหมือนเหมือนนี่เลยค่ะพ่ออินทรีแดง <laughs>
อันตรายดิ
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ แสงตรงนี้สวยมากเลย
ถ้าสมมติว่า โอ้คันนี้แบบนี้ไหม แดนเซอร์
<chuckles>
แล้วก็ใครก็ได้
อ่า
หรือว่านี่จะเป็นกระบะก็เป็นได้ <chuckles>
แม่นดิเฮ็ดเฮ็ดกระบะก็ได้ดิ
ใส่ได้หลายอย่างเนาะค่ะพ่อ
ผมว่าเป็น
พ่อระวัง
ใช่ไหม
เอ้าสวยนะคะพ่อสวยสวย
ใช่ปะ
สวยมากๆเลยค่ะ
อืม
เป็นอาร์ต พ่อต้องโชว์จากสเต็ปค่ะพ่อ
ว้าว ซ้ำนี่กันได้
<laughs>
หัวเราะ
เสียงหัวเราะจากใครเอ่ย
แดนเซอร์เก่าเนาะ เอาแดนเก่านี่
<laughs> อ๋อพี่ชูหนูหัวเราะค่ะ โชว์สเต็ปปุเด้ค่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
โอ้ไอ้แท้เลยโอเคเข้าใจแล้วมัน เดี๋ยว ทำซ่องเราเสียบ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  เป็นกระบะ
อืม
โอเคเลย แป๊บเดียว
ใช้ได้หลายอย่างนะคะ
โอ้ จวดคักวะ <laughs> พี่น้องเขา หนึ่งสองสามสี่ ทำไรท่านนายก โอ้ทุบสายไฟเนี่ย สายไฟอ่ะ
ระวังสายไฟด้วย
เอาก้อนปอนนี่ นี่มัน ได้ทุบกันนั่น เอา เอา ปีปีเลย ปีว่าล่ะ เอาลง อืม อยู่บ่หลังมันกินหักบ่หลัง ไม่ใช่ตัวนี้ ฮะ เขาเหยียบดิด้านบนมันสุดบ่ เออ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนดิอัน บ่ได้ดิ เบิดมือเลยมัน
ค่ะ
เอออยู่แก่นั่นล่ะอยู่แก่นี่เกี่ยวกับงานเหล็ก เกี่ยวงาน ชุดงานอุปกรณ์ต่างๆกันล่ะ องค์ประกอบกำลัง สิสมบูรณ์ ลูกมือ พี่ต้อมคนเดิม
แถวสองแถวสามพอแถวหน้า
ปากฉลามอันตราย
กระจาย คือเราก็แยกกันฝั่งใครฝั่งมัน แยกเดินออกไป ใช่
หาแนวเห็ดอีกก้อนห้องเดี๋ยวแป๊บเดียวนะพี่อุ้มมาทางนี้ พอกำลังเบิ่งอยู่ว่า
แยกแยก
มันจะมีกล้องตัวใหญ่ใส่
แม่ลงนี่เลยค่ะใช่ค่ะก็มาอยู่ซ้อนผู้หญิงซ้อนผู้หญิง
ฮะ
ซ้อนผู้หญิงใช่
เจ้าอ่อนนั่นไหมผมดู
อ๋อ อันนี้ผู้หญิงออกแล้วเออ สตินี่สติ สติอ่ะแล้วก็ไหลไหล ไหลออกมาเป็นบล็อกตัวเองนั่นแหละผู้หญิงจบแล้วก็คือออกเลยนะคะ
อยู่ในกล่องเหลี่ยมยุบยับยุบยับดีดีค่ะ
อืม งั้นบ่
ส่วนที่ถือไฟถือแสงสีทั้งเวทีนะพ่อป๊า
เหลี่ยม
ด
บล็อกสองไปจวนจุดผู้หญิงออกแล้วผู้หญิงออกแล้ว
จะสวยมากๆเลย
เอามา
ออกแล้วก็คือหายไปลูกอย่าเดิน
นะคะ
เอาน็อตมาสองตัว
สวนผู้ชายมันงง
ขอพยาบาล สายจวดค่ะพี่น้อง ลุยเองนะคะ จวดจวดค่ะ
โอเคได้เลยค่ะต้อง
เก็บรายละเอียดนะคะ
จบค่ะผู้หญิงออกมาจบกับผู้ชาย
ก็สิบ่หนัก อันนี้ก็นี่ก็บ่หนักเวลาถอดออกเก็บมันก็ว่างใส่กันเลย ถ้าไปเฮ็ดหนักเวลาไปเก็บ เราก็ยังยิ่งน็อตพร้อมเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อพ่อคะ
ครับ
คือได้เฮ็ดเป็นสองท่อนจั่งซี้ค่ะพ่อ
ถ้าเฮ็ดเป็นชิ้นเดียวมันก็ได้อยู่ แต่ว่าเวลาไปเก็บมันขวางหมู่
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเอาไปไปตั้งไว้ซื่อนี่ก็ได้อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วส่วนมาก ถ้าเป็นเหล็กถ้ามันเป็นคือกันนี่เวลาเรามัดทอบอ่าเขาเรียกว่ามัดตอมใส่กันเนี่ยมันจะ มันจะเก็บมิดชิดแล้วก็อันนี้ถ้าเราวางเรียงกัน ปั๊บ ทั้งเบิดทุกชิ้นนี่มันก็ใส่ใส่ได้ในกล่องเดียว
อืม
มันจะบ่ได้เกะกะ
มันก็สิ
คันเราใส่ทั้งเหล็กทั้งขานี่ไปวางกินพื้นที่ไปเบิด
อ๋อ ค่ะ มันก็สิง่ายต่อการเก็บเนาะค่ะพ่อ
เสียพื้นที่ เสียพื้นที่ เสียพื้นที่
ง่ายต่อการเก็บรักษานะคะ
เพื่อการเก็บ
ประหยัดพื้นที่ด้วย
จริงๆแล้วมันก็มันก็บ่ได้หยังมากมายแม้พอ เราเอาไปเก็บในลังก็ได้
ค่ะ
เออลังที่เราเก็บท่านี้ก็ได้
อื
คันสมมุติว่าเหล็กยาวนี่
ม
ถ้าไปเก็บท่านี้เก็บในลังบ่ได้เด้ ก็คือเอาขึ้นไปแล้วส่วนมากคันมันมีเดี๋ยวฟัง ที่ผ่านมา ที่ส่วนมากทีมพอบเขาเก็บนี่เขาเก็บเขาเก็บเวลาน่ะมันมันมันเกะกะ
ค่ะ
มันอาจจะจับงานสองสามครั้งแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีเวลาอ่าเพราะว่าทีมคอร์ดตุ่มนี่คอร์ดตุ่มเขาต้องนึ่งเขาต้องเก็บมารวมกันแล้วก็เสียบแล้วก็ใช้เวลาบ่โดน
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะถ้าเขาเฮ็ดจริงๆอืมใช่ล่ะโอ้คือแน่นแท้พอเอาแน่นปานนี้ติ
<laughs>
อันนี้ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อแต่ว่าข่อยเฮ็ดให้อยู่นี่ฮะเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันต้องเอาสันมีดตัวมาเคาะปักปักสองเทียกันแล้วเด้อ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งว่า
มาติดตาม
พ่อสิถอดออกจากกันได้บ่นะคะสำหรับอ่าเหล็กชิ้นบนนะคะกับชิ้นล่างนะคะ
เออ มาลุ้นมาลุ้น
เดี๋ยวลุ้นกันในคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง